สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามกอล์ฟรอยัลฮิลล์จังหวัดนครนายก วันนี้เป็นวันดีครับเพราะว่าหลังจากที่มีสถานการณ์โควิด เราได้หยุดการแข่งขันนี้ไปนะครับสองปีจากที่จัดมาแล้วเอ่อสิบเอ็ด ปี ปีนี้เป็นปีที่ สิบสอง แล้วก็ดีใจครับที่น้องๆจากทั่วประเทศกว่า ยี่สิบแปด สนาม สนามกอล์ฟชั้นนำนะครับได้ให้ความสนใจที่ส่งแคดดี้ของเขามาร่วมในรายการนี้ เพราะว่านี่เป็นพิธีเปิดด้วยนะครับก็ปรากฏว่าทุกคนมาโชว์พลังกันเต็มที่เต็มเลยครับ หนึ่งร้อยหกสิบ คนนะครับ ก็ถือว่าการทำครั้งนี้เราเพื่อการจะส่งเสริมอาชีพแคดดี้ครับ เพราะการที่แคดดี้ที่เล่นกอล์ฟเป็นตีกอล์ฟเป็นนะครับ จะได้เปรียบแคดดี้ที่ไม่ได้ตีกอล์ฟนะครับ เพราะว่าเรื่องการบอกลายก็ดี เรื่องความชำนาญของสนามก็ดี เรื่องทักษะในการเป็นผู้เล่นจะดีมากกว่าแคดดี้ที่แค่ดูเขานะครับ วันนี้เขามาเป็นผู้เล่นเอง เขามาทำความรู้สึกเป็นนาย แล้ววันนี้ถ้าเกิดเขาตีแล้วมันไม่ดีหรืออะไรที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าการที่เขามีแคดดี้ไม่ดีเนี่ยมันมีผลต่อการเล่นยังไง ฉะนั้นเขาจะได้เอาความรู้สึกนี้กลับไปพัฒนาตัวเองนะครับ อีกทั้งไม่แน่ครับ ถ้าสนามให้ความกรุณา วันนี้สนามให้ความกรุณาและแคดดี้เนี่ยได้สามารถที่จะออกมาเล่นได้แล้วในนามสนาม ต่อไปเขาอาจจะเลือกแคดดี้ให้ซ้อมให้เล่นในสนามเขาทุกวัน และวันนั้นเด็กๆเหล่านี้ที่จะเป็นอนาคตแคดดี้อาจจะเป็นแคดดี้อาชีพก็ได้นะครับสำหรับผู้ชายเราเคยประสบความสำเร็จแล้ว ไม่ว่าคุณบุญชูคุณประหยัดเขาก็เคยเป็นแคดดี้มาก่อน และสร้างชื่อเสียงระดับโลกได้ ฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกครับการจะสร้างผู้หญิงสักคนให้เป็น ก็ขอกำลังใจจากสนามกอล์ฟทั่วประเทศนะครับ ให้เล็งเห็นความสำคัญนะครับ สร้างคนสร้างงาน ให้มองเห็นว่าการที่คุณเอานักกอล์ฟต่างประเทศเข้ามาในประเทศก็แล้วแต่นะครับ คุณเอามาเยอะได้ครับ แต่ถ้าคุณไม่มีการบริการที่ดี สิ่งเหล่านี้มันไม่ยั่งยืนนะครับ ก็เรียนว่าโปรดให้ความสำคัญกับการพัฒนาแคดดี้ให้โอกาสเขาได้มีโอกาสได้ตีกอล์ฟและเขาจะไปเป็นแคดดี้อาชีพถือให้โปรหรือตัวเขาเองจะเล่นกอล์ฟเป็นอาชีพก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็หวังว่าประเทศไทยเราเจริญและก้าวหน้า เพราะงานอย่างนี้ไม่มีที่ไหนเขาจัดนะครับ เราเป็นที่แรกแห่งโลกที่มองเห็นความสำคัญว่าแคดดี้เป็น Marketing Tool เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่ต้องมีแคดดี้เพื่อรองรับเรื่องการท่องเที่ยวและการเติบโตของอุตสาหกรรมกอล์ฟต่อไปครับ และที่นี่สนามกอล์ฟนครนายกในรายการ Singha Amazing Thailand Caddy Championship ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ